ผมรู้สึกว่า เวฟ110นะครับทุกคนท้ายมันแบบว่า มันไม่วิ่งนะครับทุกคนนะมันไม่วิ่งสรุปง่ายๆคือใส่แล้วท้าย วิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบว่าเพิ่มความแรงให้กับเวฟ110นะครับถึงมันจะไม่แรงเดี๋ยวก็จะเพิ่มนะครับทุกคนนะไปนี่นะครับผมก็จัดปั๊มติ๊กมานะครับทุกคนแบบว่าผมรู้สึกว่า เวฟ110นะครับทุกคนท้ายมันแบบว่า มันไม่วิ่งนะครับทุกคนนะมันไม่วิ่งยอมรับเลยว่ามันไม่วิ่งนะแล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วนะรู้สึกว่าไปวิ่งชนลมมานะครับทุกคน วิ่งไม่ออกเลยนะทุกคน เรียบร้อยนะก็เลยจัดปั๊มติ๊กแต่งมานะทุกคนนะบอกเลยว่าท้ายมันจะได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือปั๊มติ๊กนี่เป็นปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์นะครับปั๊มติ๊กแต่ง 5.5 บาร์นะครับทุกคนก็ถามว่าปั๊มติ๊กนี่มันช่วยอะไรนะครับปั๊มติ๊กมันจะช่วยแบบว่า ช่วยเรื่องแรงดันนะครับแรงดันน้ำมันตอนท้ายนะครับทำให้รถเดินดีขึ้นนะครับทุกคนสรุปง่ายๆคือใส่แล้วท้าย วิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะนะครับทุกคนก็จะมีอีกอย่างนึงด้วยนะครับก็เป็น รีเทนเนอร์นะครับทุกคนอัลลอยนะครับ ก็รีเทนเนอร์อัลลอยตัวนี้นะครับทุกคนไว้ดูการ วิธีการใส่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาใส่เฉพาะ ปั๊มติ๊กแต่งก่อนนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการใส่กันเลย โอเคครับทุกคนก็มาดูขั้นตอนใส่กันนะครับ ก็ เครื่องมือที่ใช้คือเบอร์10นะครับ เบอร์10นะครับมาขันในน็อตยึด ปั๊มติ๊กนะครับ ขันไปเลยครับ4ตัวนะครับ นี่ครับก็ถอดเสร็จแล้วนะ นี่ก็จะเป็น ที่ยึดนะครับที่ยึด แล้วก็ดึงปั๊มติ๊กออกมาเลยนะครับ ระวังนะครับระวังนะ ค่อยๆถอดนะไม่ต้องรีบนะทุกคนนะ เนี่ยก็ยังนี่แผ่นกรองนะแผ่นกรองน้ำมันนะ มันก็จะได้ หน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน ก็มาดูสายไฟกันนะครับ นี่ครับสายไฟนะครับก็ตามนี้นะครับเราก็ถอดเราก็ต้องจำให้ดีนะครับว่า ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าให้จะให้แม่นเลยนะครับก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพิ่งเคยถอดนะผมถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เนี่ยเราก็ถ่ายรูปไปเลยนะ
Okay.
กันลืมนะครับทุกคนนะ ผมก็เพิ่งใส่ครั้งแรกนะครับ ก็มาถอดกันเลยนะ ถอดยังไงครับเนี่ย ถอดไอ้แผ่นในนี้ก่อนนะ ถอดไม่เป็นนะครับ มันจะมีเขี้ยวของมันนะทุกคนก็ดูกันนะครับ นี่ก็พอแล้ว โอเคนี่ก็ดำนะครับถ้าเราเปลี่ยนปั๊มติ๊ก ก็สมควรที่จะเปลี่ยนนะครับ โอเคก็100 กว่าบาทนะประมาณ นี่นะครับก็ผมซื้อมาใหม่แล้วนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเลยนะไหนๆก็ถอดแล้ว สายไฟนะครับสายไฟเราก็ ดูนะ ตามนี้เลยนะครับทุกคนตามนี้เลย โอเคเราก็ถอดเลย โอเคครับเนี่ยผมก็ใช้ครีมนะแต่ระวังด้วยนะระวัง สายไฟมันจะขาดแล้วนะ ค่อยๆถอดออกมาครับ เอาเลยนะนี่ดำตัวแรกนะครับดำแดงแล้วก็ดำแดง ถอดสายไฟแล้วนะครับ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกอยู่นะประมาณ 3-4 ล็อกนะเราก็ใช้ปักแบนนะครับ โอ้ย ปักแบนนะครับงัดไปเลยนะ นี่ครับก็ งัดไป มันก็จะลำบากนิดนึงนะผมเพิ่งเคยแกะนะ แกะยากนะทุกคนนะ ผมขอตัวแกะก่อนนะทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนนะก็เวลาเราเอา เนี่ยนะครับถอดแล้วนะครับมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ทิ้งไปเลยนะ หยอกหยอกหยอก นี่ครับปั๊มติ๊กนะครับนี่คือปั๊มติ๊กนะครับ ก็เราก็ถอดออกมาเลยนะ ดึงออกมาเลย นี่ครับทุกคนนะไอเนี่ย ครับ regulate นะครับมันคือ regulate นะ หัวม่วงเหมือนกันนะว่าไปนะ โอเคนี่ครับเราก็เอาสายไฟนะครับออกนะครับดำดำแดงแดงนะ แดงบวกดำลบนะครับก็มันจะมีบอกอยู่ท้ายนี้นะ ก็ถอดไป ถอดแล้วนะ ก็มาลองเอาของแต่งกับของเดิมมาเทียบให้ดูนะว่ามันจะแตกต่างอะไรบ้างนะ นี่ครับ นี่ครับของแต่ง กับของเดิมนะครับก็ขนาดก็ได้กันนะมันก็รูปร่างหน้าตาคล้ายๆนะครับนะ แต่นี่มัน 5.5 นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้กี่บาร์นะครับของเดิมมันนะครับก็โอเคนะ โอเคครับก็ได้แล้วก็เราใส่กลับเหมือนเดิมนะครับใส่ของแต่งนะอย่าใส่ของเดิมละ นี่ เราก็ดูนี่นะครับดู มันจะมีบวกอยู่นะครับเราก็ใส่บวกนะแดงใส่บวกนะทุกคน เอาใส่ไป ครับ อย่าใส่ผิดนะทุกคนนะผิดแล้วมีปัญหาแน่นะผมบอกเลย
Okay.
โอเค ดำ โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว นี่ดูดิไม่มือใหม่ก็อย่างนี้นะทุกคน ดัดเหมือนเดิมไม่เป็นไร โอเคหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูนะให้มันตรงกัน นะครับก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะไปใส่กลับไปเหมือนเดิม แล้วเอาไอ้ที่ตัวนี้มานะครับ มาใส่เหมือนเดิมเลย ก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามีเครื่องมือก็ทำได้นะ ใครอยากที่จะลองทำอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่นะ แล้วใส่ตรงล็อกเดิมเลยนะครับที่เราเกะเมื่อกี้นะ ใส่ดังแก๊กแบบนี้นะ โอเคใส่ดังแก๊ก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 นะครับ นะแล้วเราเดินสายไฟนะครับนี่ผมเดินมั่วแล้วนะ ก็เดินสายไฟให้มันกลับเข้าที่เดิมนะทุกคน มั่วแล้วเนี่ยโอเคนะมันมาทางนี้ แล้วก็ มา ทางนี้นะแบบนี้ แล้วใส่ตามเมื่อกี้เลยนะ ดำมันแรกนะครับ นี่ถ้าใส่ผิดนะผมบอกเลยนะว่ามันมีผลเสียต่อกล่องเลยนะ กล่องแล้วปั๊มติ๊กน่าจะพังเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ใส่กลับที่เดิม ใส่ไป เลยเฮ้ยเดี๋ยวไอสัตว์ลืม โอ้จะไล่บอลแล้วนะครับทุกคนนะ ผมลืมนี่นะครับแผ่นกรองนะ เฮ้ยใส่ไงวะ อ๋อยังไม่ได้ถอดอีกสัตว์เอ้ย ผมไม่ได้ถอดหรอทุกคนโง่ชิบหาย โอเคมาดูก่อนนะมันมีลูกศรอะไรไหมนะ นี่มันจะมี mark อยู่นะเนี่ยเป็น จุดอยู่นิดนึง มันต้องใส่ให้ตรงจุดนะมันจะมีบอกอยู่นะทุกคนก็ลองสังเกตดูนะให้มันตรงกันนะครับทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูก่อนนะ ทุกคน บิดนะบิด มันจะเข้าล็อกของมันนะ มันจะตรงพอดีนะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ผมโฟกัส ก็ไม่ได้ว่ะ อ๋อโอเคทุกคนแค่นี้นะครับ กองใหม่ๆเลยนะครับ ก็มีแค่นี้ทุกคนก็เราก็เช็คสายไฟนะครับเช็คสายไฟให้ดีนะ ดำแดงดำแดงโอเค โอเคแล้วก็เราใส่ไว้ที่เดิมเลยนะ แค่นี้เองทุกคน ไม่โคตรง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ ที่จริงมันจะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัวนะ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ววะ โอ้ใส่แล้วใส่เลยได้สัตว์ขี้คานแล้ว เนี่ยก่อนใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะถอดมาแล้วใส่อย่างนั้นนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ให้ช่างสามัญประจำบ้านจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูกันเลยนะทุกคน ก็ นี่ครับก็ เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วนะทุกคนฟังเสียงนะฟังเสียงปั๊มติ๊กนะ ผมจะเปิดกุญแจแป๊บ สักทีอ่ะ
โอเค เมา
โอเคดังแรงกว่า ปั๊มติ๊กเดิมนะทุกคนมันดังเสียงดังกว่าปั๊มติ๊กเดิมนะคือแบบว่าแรงดันมันมากกว่าเดิมนะครับทุกคนก็ สำหรับใครที่ใส่ปั๊มติ๊กแต่งนะครับผมแนะนำนะคือผมแนะนำมาทุกคนมาดูก่อน ก็สำหรับใครที่ใส่ปั๊มติ๊กแต่งนะผมแนะนำว่าต้องเปลี่ยนสายด้วยนะสายน้ำมันเพราะว่าถ้าเราใช้สายเดิมมาทุกคนคือมันเล็กมากเลยนะทุกคนคือเราแรงดันน้ำมันเรามากก็จริงแต่ว่าสายมันเล็กอะทุกคนมันจะไปยังไงมันก็ไปได้แค่นั้นนะทุกคนนะก็แนะนำว่าเปลี่ยนสายด้วยนะทุกคนเป็นแบบว่าสายน้ำมันแต่งแบบว่าให้ใหญ่กว่าเดิมนะแล้วก็ของผมจะมี ดีเลย์นะครับทุกคนนะดีเลย์ปั๊มติ๊ก
Okay.
นะทุกคนก็ทำให้แบบว่า ลดการกินไฟอะไรพวกนี้ไปอีกนิดนึงนะครับทุกคนนะ
ทำให้ไฟมันเสถียรนะ
ครับก็ไฟมันจะเสถียรกว่าเดิมนะทุกคน ก็ประมาณนี้ผมมีชุดน้ำมันนะระบบน้ำมันผมมี สาย ปั๊มติ๊กแล้วก็ดีเลย์สามอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยทุกคนมา
ลองเบิ้ลให้ดูหน่อย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่แบบว่าได้ความรู้อะไรพวกนี้ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ